สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ มาฟังเรื่องราวของผีโคกป่าช้า นาหนองปลาขาว มันเป็นเรื่องราวที่อีพ่อเล่าให้ฟัง สมัยตะกี้เนาะ สมัยตั้งแต่ยายดวนน้อยๆ พี่น้อง อายุ 10 ปี 11 ปี อีพ่อลาวสิมักเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ฟัง ก่อนสินอน กับอีแม่นี่สิเว้าเรื่องผีเรื่องสาง นิทานบ่ หลายอย่าง เพิ่นเล่าให้ฟัง บัดนี้ สมัยตะกี้มันมีแต่เรื่องเว้าให้ฟังเด้พี่น้อง เพิ่นเว้าให้ฟัง เฮาก็รับฟัง เว้าให้ลูกให้เต้าฟังนั่นแหม แล้วก็ยายดวนเป็นคนจดจำพร้อม เรื่องหยังกะอย่าที่เพิ่นเล่าให้ฟังตั้งแต่น้อยๆ นี่ ยายดวนจำได้เบิดทุกเรื่องพี่น้อง ลูกสินอนฟังพ่อกับแม่เว้าให้ฟัง แต่ว่าเอื้อยน้องทุกคน เขาสิจดสิจำก็บ่ฮู้ แต่ว่ายายดวนนี่จำทุกเรื่อง เรื่องราวที่ยายดวนเว้าพี่น้องฟังนี่ มีแต่อีพ่อเว้าให้ฟัง ลาวก็ว่า แม่ลาวเว้าให้ฟัง พ่อลาวเล่าให้ฟังจั่งซี้แหม เรื่องหยังกะอย่า เรื่องเก่าที่เจอกับลาว หรือว่าพ่อลาวเว้าให้ฟัง หรือว่าคนอื่นเว้าให้ฟัง ลาวสิมาเว้าให้ลูกฟังเลยเด้ เว้าง่ายๆ ว่ากล่อมลูกนอนนั่นแหมพี่น้อง นั่นล่ะ ยายดวนก็เลยได้เรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้พี่น้องฟัง คือจั่งเรื่องนี่ล่ะ ลาวว่า สมัยตะกี้ มันก็บ่ทันได้เจริญ ลาวว่ามีแต่ป่าแต่ดง บัดนี้ ไปนาจั่งซี้ ก็ย่าง บ่ย่างก็ขี่เกวียน ลาวว่าขี่ควายขี่เกวียนไปนา บัดนี้หน้านานี่ก็ต้องได้นอนนา ลาวว่า บัดทีนี้ ลาวเป็นบ่าวเนาะ ลาวเป็นหนุ่ม มันเป็นยามดำนา ก็ไปนา สิไปไถนากับพ่อ ไปนอนนา นอนคาดนาไถนา บัดนี้นาเพิ่นน่ะ คันไปต้องผ่านโคกผีป่าช้าเด้ บัดนี้ติดโคกผีป่าช้า ลาวว่าน่ะ ติดก็บ่ได้ติดคักดอก บัดนี้มันสิมีนาอีกท่งหนึ่งอยู่ คั่น ลาวว่าจั่งมาฮอดนาอีพ่อ บัดนี้นานั่น ท่งนั่น พันบ่แม่นคนบ้านเดียวกัน คนทางอื่นเขาเจ้าก็มาจับมาจองจั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าอยู่ทางบ้านอื่นน่ะแหม ก็เป็นแดนเดียวกัน ก็มีแต่นา ลาวว่านาบักแขก นาบักแขกนี่ติดกับแดนนาลาว แต่ว่าเถียงน่ะมันปลูกคนละส้นคนละมุม บ่ได้ปลูกใกล้กัน ลาวว่า บัดนี้มื้อนั้น พ่อลาวนั่นบอกว่า มึงนอนนาเด้อ พ่อสิเข้าเมือ เพราะว่า ลาวว่ามื้อเช้านี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นตีขอตีกลอ เพิ่นว่าสิซุมมื้อแลง บัดนี้คันพ่อซุมแล้วมันสิดึก มันสิออกมามันก็ดึก ให้มึงนอนนาผู้เดียว อีพ่อก็เลยนอน ลาวว่า ได้นอนนาผู้เดียว บัดนี้มื้อนั้น มันเป็นค่ำคืน 14 ค่ำ วันศีลน้อย ลาวก็กินข้าวแลงอิ่ม ลาวก็นั่งสูบยา นั่งสูบยา ลาวก็เปิดวิทยุ ฟังหมอลำกลอน แต่กี้ สมัยแต่กี้มันกลอนซิ่งเด้ หมอลำกลอนแคนน่ะแหม ฟังบัดนี้ มันเดือนหงายแม่นบ่ล่ะ มันค่ำคืนมันเดือนหงายเด้ ลาวก็เหลียวเบิ่งทุ่งนา เหลียวเบิ่งนาผู้นั้นนาผู้นี้ บัดนี้เดือนหงายมันส่องมาใส่กับต้นข้าว เหลียวไปมันก็งาม ลาวว่ามันแจ้งจ่างป่างอยู่ ก็สูบยาไปนำ ลาวว่า ก็ฟังหมอลำไปนำ บัดนี้ ตอนนั้นมันว่าเป็นเวลา 2 ทุ่มกว่านี่ล่ะ เถียงคนมันก็บ่ได้ปลูกใกล้กันเด้ ถึงว่าสินาติดแดนกันจั่งซี้ก็บ่ได้ปลูกใกล้กันเด้ ปลูกเถียงน่ะ เหลียวไป ก็ลางเทื่อก็สุดแสงหูแสงตา ก็จั่งแม่นเถียงคน ลาวว่า บัดนี้อยู่เลาะนั่น มีแต่เถียงนาอีพ่อ อีกเถียงบ้านหนึ่งติดแดนกันอยู่ส้นพู้น ลาวว่า เถียงบักแขกก็อยู่อีกส้นหนึ่ง ลาวก็เลยเหลียวไป ลาวเหลียวไปทางโน้นพู้นล่ะ ลาวว่า โน้นทางโคกผีป่าช้าพู้นล่ะ ทางมา ทางย่างมานาน่ะ ทางย่างไปย่างมานั่นล่ะ เมือบ้านมานานี่ล่ะ ลาวเห็นแสงไฟกอกยานี่ล่ะ ลาวว่า คนนั่งสูบยาคักๆ จักนั่งสูบอยู่หม่องใด ลาวก็บ่ได้สังเกต เพราะว่ามันเป็นกลางคืน มันก็เบิ่งบ่ออกแม่นบ่ล่ะ คิดแต่ว่าอยู่ทางส้นโคกผีป่าช้า ลาวว่านะ บัดนี้ผู้ใดมานั่งสูบยาอยู่นั่น หรือว่าเขามาหากินบ่ ลาวว่าเนาะ เขาเมื่อยเขานั่งสูบยา เขานั่งเซาพักผ่อนน่ะนะ จักเขายังสิไปหากินต่อ ลาวคิดนั่น ลาวก็นั่งเบิ่ง บัดนี้ สายตาลาวก็เหลียวไปนำทุ่งนา เหลียวกลับคืนมา ลาวว่า ก็ยังกอกยาแดงเมาๆ อยู่ โอ้ย มันคือบ่ลุกไปจักเทื่อ ลาวว่า มันก็สิไปนั่งสูบยาอยู่หั่นติ ลาวว่า เป็น 20 นาที 30 นาที ยังบ่ลุกอยู่ บัดนี้ลาวก็เลยว่า กูสินั่งเบิ่งอยู่นี่กะนะ ลาวว่า มันสิลุกไปไสบ่ ลาวว่า แสงกอกยาน่ะ บ่ดับจักเทื่อ จนว่าลาวเผลอนอนหลับ ลาวหลับไป หลับไปบัดนี้ ประมาณ 6 ทุ่มกว่าๆ นี่ล่ะ บัดแฮ่งเป็นวันศีลใหญ่บัดนี้ 15 ค่ำ ค่ำคืนแหม บัดนี้ถ้าเวลามันกาย 6 ทุ่มมา มันเป็นวันศีล มันเป็นมื้อใหม่บ่ล่ะ เป็นศีลใหญ่ เป็นศีลใหญ่ ศีล 15 ค่ำ ลาวว่านอน เสียงบักกะโลงควายดัง แต่กี้เขาเจ้าเอาไม้เฮ็ดแหม เฮ็ดขอบักกะโลงควายแหม แขวนคอนี่ ดังก้องล็อก ก้องล็อก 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 เลยลุกเบิ่ง บัดนี้ลาวเหลียวหา ลาวว่า อยู่หม่องละ ทางหม่องอันสูบยานี่แหม หม่องกอกยาแดงๆ แหม เหลียวไปลาวว่าคนคาดนา คาดนา เอ้า คนมาคาดนาแต่เดิกแท้ มันก็ตี 1 กว่าๆ ลาวว่าจั่งซี้เนาะ ผู้ใดมันเป็นบ้ามาคาดนา ลาวว่าจั่งซี้แหมพี่น้อง ลาวก็เลยลุกยืน ลุกยืนเบิ่ง มันเดือนหงายบ่ล่ะ แฮงแจ้งคัก เป็นผู้ชายคาดนา ลาวก็นั่งเบิ่ง ลาวว่า นั่งเบิ่งจนคาดแล้ว จนเอาควายขึ้นจากไฮ่นา บัดนี้ลาวนั่งเบิ่งแอกบ่ปลด บัดนี้บ่ปลดแอก บ่ปลดคาดออกจากควาย ลาวว่า ไล่ควายเข้าไปทางโคกผีป่าช้าพุ้น เข้าในดอนผีป่าช้าเลย โอ้ย มันไปไล่เข้าไปหยังโคกผีป่าช้า ลาวว่า บัดนี้ลาวก็นั่งเบิ่งโดนเติบ มิดซีรี ลาวว่า บ่เห็นไล่ควายออกมา บัดนี้ลาวก็เลยนอน ลาวนอนคิดนั่นล่ะ ลาวคิดว่า บ้า คนคาดนาอีหยัง คาดแล้วล่ะ บ่ปลดแอกนี่ บ่ปลดคาดนี่ มันเป็นไปได้บ่ สิเข้าไปปลดในโคกผีป่าช้า ลาวคิดบัดนี้ ลาวก็เลยหลับคือเก่า ลาวว่า หลับไป บ่โดน ลาวว่า หลับไปนี่ก็สิประมาณ 2 ชั่วโมง ก็สิประมาณตี 3 เสียงอันกะโหลงควายดังอีก ลาวลุกทันทีเลยลาวว่า พอแต่ได้ยิน ลาวก็หันหน้าไปทางเก่าเลย ลาวว่า ถือคาดกับควายนั่นแหม ออกมาจากโคกผีป่าช้า แอก ลาวว่าก็สิแม่นแอกอยู่คอควายตั๊ว ลักษณะเหลียวไปมันเดินหงายเห็นเบิด ลงมาคาดนาอยู่ไฮ่นา ลาวว่า คาดไฮ่เก่านั่นล่ะ ห้วย มันคาดนาบ่แล้วบ่ ลาวว่า มันลงมาคาดนาอยู่นี่ ลาวคิดว่า บางเทื่อก็คิดว่า คันว่าคนนี่ มันคือบ่ปลดแอก บ่ปลดคาดตอนขึ้นจากไฮ่นา ลาวคิด ลาวก็ยืนเบิ่ง ยืนเบิ่ง ยืนเทิงเถียงนั่นล่ะ นอนบ่คัก นั่งบ่คัก ลุกขึ้นยืนเบิ่ง คาดนา บัดนี้ลาวว่า คาดได้โดนเติบเด้ ขึ้นจากหน้านา ไล่ควายเข้าโคกผีป่าช้าพุ้น แอกก็บ่ปลด โอ้ย บ่ได้นอนเบิดคืน ลาวว่า ลาวย้าน จนฮอดตี 4 ลงมาดังไฟ มันฝนก็สิตกริน แม่นบ่ยามดำนา ดังไฟผิงนอนบ่หลับ จนฮอดยามมื้อเช้า พ่อกับแม่มา บัดนี้กินข้าวก็เลยเว้าอยู่ในวง อันวงกินข้าวนั่นล่ะ ในพาข้าวนั่นล่ะ โอ้ย อีพ่อ มื้อคืนนี่คนมาคาดนา ตี 1 กับตี 3 มาสองรอบ คาดอยู่ไสว่าซั่น พู้นอยู่สวนของพู้น ทางตีนโคกผีป่าช้า โอ้ย สิมีผู้ใด เพิ่นว่า มีตั้งแต่บักดอนล่ะคาดทางนั้น ดอนทางใดข้อยบ่ฮู้ดอกอีพ่อ เพราะว่าข้อยบ่ฮู้จักไผ ลาวว่านะ อีพ่อลาวบ่สุงสิงกับคน เพราะว่าบ่แม่นคนบ้านเจ้าของหั้นนะ ทั้งมันนามันอยู่สวนไกล ลาวก็เชื่อพ่อกับแม่เว้า บัดนี้กินข้าวอิ่ม ก็ลงไปดำนานำกัน ลาวก็ดำทั้งดำทั้งคิด ลาวว่า คิดเห็นเมื่อคืนมันคนคาดนานั่นแหม ลาวคิดว่าคาดนาแอก แอกบ่ออกจากคอควายนั่นแหม เอาเข้าไปในโคกผีป่าช้าเลยนั่นแหม จนว่าเฮ็ดเวียกนั่นล่ะ จนว่าฮอดยามค่ำ บัดนี้พ่อก็บอกว่า มื้อนี้นอนนาผู้เดียวอีกเด้อ พ่อสิเข้าเมือประชุมทันได้แล้วอยู่ หมู่อันชาวบ้านประชุม เขาเจ้าประชุมกันน่ะ ลาวก็เลยว่า ข้อยบ่นอนเด้ ลาวว่าจั่งซี้ ข้อยบ่นอนผู้เดียว คันเจ้าบ่นอนข้อยก็สิเข้าเมือ โอ้ย บ่ต้องเข้าเมือดอก อัน กูสิบอกให้บักหลวงมานอนเป็นหมู่ว่าซั่น ลูกหมู่พ่อปู่ทวดนั่นล่ะ บัดนี้เข้าเมือ ไปบอกบักหลวงมานอน ลาวว่า มานอนนำ มันยังเป็นวันศีล 15 ค่ำอยู่เด้ มาบัดนี้ ลาวก็เลยว่า บักหลวงนี่บ่ฮู้ดอก ว่าพ่อพ้ออิหยัง ลาวว่าน่ะ ลาวว่าก็เลยว่า เฮาไปหาไต่ปลาปะ เพิ่นว่า ได้ตะเกียงแก๊สล่ะ สมัยแต่กี้ใช้ตะเกียงแก๊สเนาะ ก็พากันไปไต่ปลา ไปแต่เว็นเด้ ไปไต่ปลาขึ้นมาก็มาต้มปลากิน ลาวว่า ดังไฟต้มปลาใส่หม้อ บัดนี้ต้มแล้วนี่ ก็เลยพากันนั่งกินข้าว นั่งกินข้าว ลาวว่า ต้มปลาข่อนั่นเนาะ ปลาข่อน้อย คือปลาขี้ขลาดนี่ <coughs> ปลาข่อน้อย ปลาข่อใหญ่ผสมกัน ลาวว่าลาวตักปลาข่อใส่ปาก ปลาข่อหลุด หลุดออกจากซ้อนนี่แหม ตักสามเทื่อก็หลุดสามเทื่อ ลาวว่า ปลาข่อน่ะ ห้วย ผีอยากนำกูบ่ ว่าซั่น ลาวก็ว่าจั่งซี้ล่ะ ปากลาวก็กำมะจอน กำมะจอน ลาวก็เลยว่า บัดนี้หมู่ลาวก็เลยว่า บักหลวงว่าให้พ่อ บักห่านี่ปากบ่ดี บ่นอนนำแม่นซะบ่ กูสิเข้าเมือ ว่าซั่น บัดนี้พ่อก็เลยบ่เว้า ลาวว่า บัดนี้กินข้าวอิ่ม ก็พากันนอน นอนฟังวิทยุ นอน พากันเผลอหลับ ลาวว่า นอนคุยกันแล้วก็หลับไป หลับไป ลาวว่า เสียงควาย เสียงบักกอควาย <coughs> เสียงควายย่าง กะโหลงควายมันดัง กะโหลงควาย กะโหลงไม้นี่แหม ดัง ย่างลงมาพี้เด้ ย่างลงมาทางเถียงนาอีพ่อพี้ อีพ่อก็เลยว่า หลวง หลวง ว่าซั่น มึงตื่นกันน่ะ มึงมาฟัง กูว่าเสียงคน กูว่ามันคนจูงควายมาทางนาเฮาเด้ ว่าซั่น ลาวว่า บัดนี้หมู่นั่นก็ลุกขึ้นนั่ง โอ้ย แม่นอยู่เฮ้ย ว่าซั่น คนจูงควายลงมาทางนาเฮาพี้เด้ โอ้ย เขาสิจูงควายลัดทุ่งไปหยัง มันค่ำแล้วนี่ มันมืดแล้ว มัน 3 ทุ่มแล้ว บัดนี้ก็เลยพากันลุกเบิ่ง ก็จูงควายมา ลาวว่า มาฮอดโค้งหาด โค้งหาดนั่นก็คือว่าอยู่หนทาง หนทางมาแต่นา สิลงมาเถียงนานี่ล่ะ มาฮอดนั่นล่ะ จูงควายกลับคืน ลาวว่า บัดนี้อีพ่อลาวเหลียวเห็น บักหลวง หลวง ว่าซั่น มึงมาเบิ่ง ว่าซั่น มึงสิเห็นคือกูบ่ กูตาฝาดหรือบ่ฝาด อันคนที่จูงควายไปนั่นหัวบ่มี อีพ่อลาวว่า บัดนี้หมู่ลาวนั่นก็ลุกมาเบิ่ง โอ้ย ตาค้าง ลาวว่า ทั้งสองคน หัวบ่มี เฮ็ดจั่งใดล่ะหลวง อีพ่อก็ว่า กูว่าผีหัวขาดเด้ว่าซั่น ลาวว่า อันหมู่ลาวหั่นเว้า บัดนี้บักหลวงว่าผีหัวขาด พ่อก็เลยว่าแม่น กูก็ว่าผีหัวขาดคักๆ จูงควายไปหัวบ่มี ลาวว่า มันมาหลอกคักๆ ตั๊วนี่ ลาวว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้บักหลวงว่าซั่น กูบ่อยู่เด้ มึงสิไปไสว่าซั่น กูสิไปนาบักแขก อีพ่อว่า บัดนี้อีพ่อก็ลงบันได ลงได้ฮอดขั้นที่สามโตนเลย ลาวว่าบักหลวงก็นำก้นพ่อว่าซั่น เถียงบักแขกก็อยู่ไกลไกล ลาวว่าอยู่คนละโซน แล่นว่าซั่น ลาวว่า ไปย้อนแต่เดือนหงาย แล่นไปฮอดนาบักแขก บักแขกก็ตื่นเพราะบักแขก บัดนี้ทางนั้นก็ยกปืนขึ้น ผู้ใดแล่นมานี่ มึงระวังเด้อ ปืนกูต้าวเด้ว่าซั่น มึงอย่า มึงอย่าว่าซั่น กูเองเพิ่นว่า กูกับบักหลวงว่าซั่น เอา มึงมาจั่งหยังทิดว่าซั่น เฮ้ย กูสิเว้ามึงฟัง ก็ไปทางเถียง ไปเล่าให้ฟัง เว้าเรื่องนี่ล่ะ ที่เห็นมานี่ล่ะ อุ้ย นามึงก็ปลูกใกล้โคกมีป่าช้าโพดว่าซั่น อันลาวว่าบักแขกเว้าน่ะ มึงฮู้บ่ ผีหัวขาดมันหลายอยู่ทางนั้น ผู้ใดก็เห็นเบิด ผีหัวขาด มึงเห็นคนไปปลุกเถียงรอดบ่ มีผู้ใดปลุกเถียงรอดเด้อ อีพ่อก็เลยว่า กูก็บ่ได้ไปจักเทื่อฝั่งทางนั้น จนน้อยเฒ่าใหญ่กูบ่เคยไปย่ามกายฝั่งทางนั้นจักเทื่อเลย มึงถามกูนี่ กูไปดู๋ว่าซั่น อันลาวว่าบักแขกเว้านะ โซนทางนั้นบ่มีผู้ใดปลุกเถียงเลย บ่ปลุกเพราะหยัง ผีหัวขาดหลอกว่าซั่น หลอกคนนั่นน่ะ บัดนี้นอน ลาวว่านอนนำบักแขกจนสอดแจ้ง บัดนี้สอดแจ้งจั่งย่างมาเถียง พ่อกับแม่มาฮอดนาล่ะ กูละว่ามึงไปไส กูเอิ้นหามึงอยู่กับบักหลวงว่าซั่น โอ้ย ข้อยบ่อยู่แล้ว เมื่อคืนผีหัวขาดหลอกข้อยว่าซั่น บัดนี้ ผีหัวขาดแบบใด โอ้ย จูงควายมาแล้วเดียว จูงมาฮอดโค้งหาดนี่ กลับขึ้นไปหัวบ่มี ข้อยก็บ่อยู่แล้ว กับบักหลวงข้อยก็แล่นแล้วว่าซั่น อีพ่อว่า เจ้าอย่าตั๋วข้อย เว้าให้ข้อยฟังโดยตรงว่าซั่น บัดนี้พ่อก็เว้าให้ฟังว่า ดอนทางนี้มีแต่ผีหัวขาด อันโซนทางนี้ พ่อนอนนาพ่อเห็นประจำว่าซั่น เห็นจนชินลาวว่านั่น มึงก็นอนเดี๋ยวมึงก็ชินเอง โอ้ย ข้อยบ่ชินเด้ออีพ่อ ข้อยบ่นอน ข้อยเซานอนนำเจ้าแล้ว เจ้านอนผู้เดียวโลด บัดนี้ลาวก็ว่า ขนผ้าห่มขนอิหยังเข้ามาในบ้าน ลาวบ่นอนเด้ แต่สิเจ้าสินอนก็นอน ลาวว่าข้อยบ่นอน ลาวว่าลาวบ่นอนนาจักเทื่อเลย ลาวว่า แต่ว่ากลางเว็นนี่ไปอยู่ ไปดำไฮ่ดำนา ค่ำมานี่ก็เข้ามาในบ้าน บัดนี้โดนมาพี้ลาวว่า อีพ่อลาวก็ขายนาลาวว่า ขายนาท่งน่ะ อีแม่บอกให้ขาย อีแม่เห็นผีหัวขาดดูหลาย ลาวย้าน นอนนาน่ะ บอกให้อีพ่อขายนาลาวว่า คันเจ้าบ่ขายข้อยก็สิปาเจ้าว่าซั่น ว่าแม่ลาวบอกพ่อนะ จนได้ขายนาท่งน่ะ หนีไปซื้อนาท่งใหม่ นี่ล่ะ ยายดวนเลยมาเล่าให้ฟัง อีพ่อลาวว่ามันเป็นเรื่องราวของผีโคกป่าช้านาหนองปลาขาวลาวว่า มันใกล้กันเพิ่นก็เลยเอิ้นควบกันไปเลย มีแต่ผีหัวขาดลาวว่า เป็นตาย้านคัก ยายดวนก็เลยมาเล่าพี่น้องฟัง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ